สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบเอกหญิงพรนิภาหิรันทลา วันนี้เราได้รับเกียรติจากพันเอกทวีศักดิ์คงอยู่ ประจำกรมยุทธศึกษาทหารบก ช่วยราชการโรงเรียนนายสิบทหารบก ซึ่งเป็นกำลังพลที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตหัวหน้าแนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับกล่าวสวัสดีครับกับผมพันเอกทวีศักดิ์คงอยู่ตำแหน่งประจำกรมยุทธศึกษาทหารบกช่วยราชการโรงเรียนนายสิบทหารบกภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีกำเนิดนักเรียนนายสิบรุ่นที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2526 เราทหารราบหลักสูตร 1 ปีทำการศึกษาที่ค่ายธนรัตน์ศูนย์การทหารราบครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกแล้ว หัวหน้าได้รับราชการที่ไหนบ้างคะ
หลังจากที่ได้จบการศึกษาจากโรงเรียนสิบทหารบกแล้วเนี่ยก็ได้ไปบรรจุรับราชการครั้งแรกที่จังหวัดทหารบกเพชรบุรีนะครับซึ่งปัจจุบันก็คือในส่วนของมณฑลทหารบกที่ 15 นะครับในปัจจุบันในตำแหน่งเสมียนก็เติบโตตามแนวทางราชการมาตำแหน่งผู้บังคับหมู่ก็สอบเลื่อนฐานะนะครับเป็นนายทหารสัญญาบัตรเมื่อปีพุทธศักราช
อืม ค่ะ
2540 นะครับ
อืม ค่ะ
ในตำแหน่งผู้บังคับหมวดลาดตระเวนจากนั้นก็รับราชการต่อในตำแหน่งนายทหารยานยนต์เป็นผู้บังคับกองร้อยอาวุธเบาเป็นผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบจากนั้นก็ได้ปรับย้ายมารับราชการที่โรงเรียนนายสิบทหารบกในตำแหน่งอาจารย์จากนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บังคับกองพันนักเรียนสิบที่ 3 แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการก็รับราชการในตำแหน่งประจำกรมยุทธศึกษาทหารบกครับ
ค่ะ แล้วหลังจากได้รับราชการทหารแล้ว เริ่มต้นชีวิตการครองเรือนยังไงคะหัวหน้า
กับผมก็ในเรื่องการครองเรือนก็ได้สมรสกับนางนวรัตน์คงอยู่พัญญานะครับมีบุตรร่วมกันนะเป็นบุตรชาย1คนปัจจุบันทำการศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาชั้นปีที่
ค่ะ
3 ณ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ถ้าพูดถึงกองทัพบกมีสวัสดิการในการดูแลครอบครัวหัวหน้าอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของกองทัพบกที่ให้ในเรื่องของการสนับสนุนนะครับในการดูแลสวัสดิการให้แก่กำลังพลและครอบครัวนะครับก็จะในเรื่องของทุนการศึกษาบุตรค่ารักษาพยาบาลบุตรค่าเล่าเรียนบุตรโดยเฉพาะในทุนการศึกษาก็จะให้บุตรที่บุพการีที่มีรายได้ต่ำแล้วก็ในส่วนของบุตรที่มีผลการศึกษาดีวันนี้ท่านกองทัพบกก็ให้สวัสดิการแก่ข้าราชการภายในกองทัพครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ และถ้าพูดถึงความภาคภูมิใจในชีวิตรับราชการทหารที่ผ่านมาค่ะหัวหน้า
ความภาคภูมิใจนะครับของกระผมก็คือในช่วงที่ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับกองพันนักเรียนสิบได้รับความไว้วางใจจากโรงเรียนสิบทหารบกเป็นผู้บังคับกองพันนำกำลังพลเข้า กระทำการสวนสนามสาบานตนต่อธงชัยเฉลิมพลณลานพิธีของศูนย์การทหารราบในเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ที่ผ่านมา และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของผมก็คือที่ได้บรรจุและเข้ารับราชการในสิบทหารบกนะครับได้ทำหน้าที่ในการเป็นครูอาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาอบรมสั่งสอนนักเรียนสิบที่เข้ามาทำการศึกษาให้ไปทำหน้าที่หรือรับราชการแก่กองทัพบกครับ
ค่ะ อืม ในฐานะครูอาจารย์หัวหน้ามีแนวคิดในการรับราชการทหารอย่างไรที่จะฝากถึงน้องๆนักเรียนนายสิบทหารบกที่กำลังจะเป็นกำลังพลนายทหารชั้นประทวนซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพบกเราที่จะรับราชการต่อไปคะ
ก็ขอฝากน้องๆไว้ที่จะต้องจบการศึกษาออกไปแล้วก็ต้องไปรับราชการเป็นในทหารประทวนหรือในทหารปฏิบัติในอนาคตต่อไปจงภาคภูมิใจที่เราได้มีโอกาสเข้ามารับราชการทหารซึ่งหน้าที่ของเราที่มีก็คือในการรักษาสถาบันซึ่งได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งทั้ง3สถาบันนี้ได้สร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่ประเทศชาติของเรามาตั้งแต่อดีตซึ่งเราในฐานะข้าราชการทหารเราควรตระหนักครับหรือเล็งเห็นความสำคัญเรามีหน้าที่ในการที่จะต้องบำรุงและรักษาไว้
ค่ะ
สถาบันเหล่านี้ไม่ว่าเราจะต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม
อื
ครับผม
มค่ะหัวหน้ามีอะไรจะฝากถึงน้องๆพลเรือนสู่เส้นทางสานฝันในอาชีพทหารของเราบ้างคะ
ครับในส่วนของน้องๆนะครับลูกหลานซึ่งเป็นพลเรือนนะครับก็ขอใช้โอกาสนี้ในเรื่องของประชาสัมพันธ์แก่บุคคลพลเรือนนะครับที่จะเข้ามารับราชการนะครับเป็นทหารครับซึ่งในปัจจุบันนั้นในกองทัพบกได้เปิดโอกาสแก่บุคคลพลเรือนที่จะเข้ามารับราชการเมื่อเข้ามารับราชการแล้วจะเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ที่มีคุณวุฒิสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนสิบ
ค่ะ ค่ะ
ถึง 80% แล้วในระหว่างที่ทำการศึกษาอยู่บุคคลที่มีผลการศึกษาดีตั้งแต่ลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 200 ก็ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ไปสอบครับคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมนะครับซึ่งทำการศึกษาต่อในโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจบมาก็เป็นในทหารหลักของกองทัพต่อไปก็นับเป็นโอกาสอันดีที่กองทัพบกได้มอบให้พวกเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อื้อฮือเป็นแนวคิดที่สุดยอดมากๆเลยก็อยากจะขอให้หัวหน้าฝากอะไรปิดท้ายถึงทุกคนที่กำลังรับชมในวันนี้ของพวกเราสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับในฐานะที่เป็นข้าราชการทหารแล้วก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็อยากฝากข้อคิดเป็นบทกลอนนะครับก่อนที่จะจบในคลิปนี้ก็คือในส่วนของนะครับ แม้นไม่มีราชาที่สามารถ จะเป็นชาติมีชื่อ หรือไฉน ที่วันนี้ยังมีประเทศไทย ใครเล่าใครร่วมก่อร่างสร้างกันมา
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับแนวทางการรับราชการนะคะ ที่พวกเราได้รับฟังรับชมกันในขณะนี้ และนี่คือบทสัมภาษณ์นายทหารซึ่งเป็นกำลังพลโรงเรียนนายสิบทหารบกของเรา ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ต้องขอขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ